สวัสดีครับท่านผู้ชมนำทุกท่านไปที่สนามแอนฟิลด์ในเมือง
อีฟัก
Liverpool ครับชมเกม Premierleague ระหว่าง
ยิงดิ
อืม
Liverpool กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
หน้าหน้าใคร
ของการบรรยายผมบิ๊กจ๊ะสาธิตโลกุลครับคุณปิยสิงห์ศักดิ์สมทรัพย์ทำหน้าที่ครับ
คุณย่าเหรอเฮ้ยวันนี้
สวัสดีครับแพ้เชลซี1ต่อ2นะครับ มีจอร์จี้มามาดาชวิลี่นะครับเป็นผู้รักษาประตูแผงหลังมีคอนเนอร์แบรดลีย์
มันไม่ได้หลังธรรมชาติเนาะ มันแอค
ยืนไปเลยตอนนี้ผมใส่ background เบลอร์อยู่แล้ว
มีไบมาโกนาเต้เวอร์จิฟันไดมีรอสเคอร์เคสตรงกลางมีด้านกาเฟนแบกยืนเป็นตัวรับ
ขึ้น line up
ถ้าถ้าถ้ากูแพ้กูยอมใส่
อื้อหือกลิ่นได้อยู่นะรักแร้นี่กำลังดีเลยเนี่ย
ใส่ถ่าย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 รูปแล้วก็ถอดแค่นั้นแหละ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับในชุดขาวน้ำเงินนี้ครับเป็นฝ่ายจะลุกเริ่มเลย
เอาเลยเว้ย
ยิง
เซนเนอร์ลาเมนส์หลังจากที่ 2 สัปดาห์ก่อนนะครับ ลงเล่นให้แมนเต็ดเป็นนัดแรกแล้วก็ทำผลงานได้ดีช่วยให้แมนเต็ดให้กับอามัดเดียโล
ไม่ขาว ไป
แมนเต็ดบุกเข้าไปในเขตโทษ
ช่างแม่งมันยิง
Liverpool ครั้งแรก
เข้า
ยิงนะเว้ย
ผมบอกตรงนี้ยิงแล้ว
เพียงแค่ 1 นาทีกับ 9 วินาที
โอ้ตาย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 แล้วเฮีย
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เก้า
หนึ่งนาทีหนึ่ง
โอ
สอง Liverpool นะครับหนึ่งศูนย์
นาที โอ้ย
เป็นบูโม่ซัดให้กับแมนเต็ดขึ้นนำนะค
เอ็มโมโม
โอ้โห
รับ
ยิงไม่ยิงนั่นหนีนั่นหนี
เอาเอาแล้วก็ไป
จริงๆที่กลางสนามมีด้วยที่เป็น
เอาอะไร
อะไรมาแก้จงเล่น
บอลเก็บไปทางก็คือ
แล้วอะไร
เจ็ดเฮ้ย
กาเซมิโร่
แก้จงเล่นเจ็ดเลย
ดูเกมนะครับตอนนั้นแมนยูก็
เขินเขิน
กอลิกอลิแมนยูไน
เอาบอลมาบุกแล้วก็
เต็ด
อันตราย
แคบผ่านตัว
แรกเลยอะ
จัดเก่าแรกด้วย
มามาดาซิลี่เข้าประตูไปครับ
ลูก
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะจุดจุดขายเอ็มโมโมเลยอะ
คือที่แม็กลิสเตอร์เจ็บเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าเฟอร์จิลฟันไดที่อยู่ด้านหลังเข้าไปชนนะครับ
ครับ
และจังหวะนี้แหละครับที่อามัดเดียโลเปิดให้กับเอมโบโมยิงด้วยเท้าขวานะครับเนี่ยแหละครับ
ว่าเดี๋ยวนี้ฟันไดมันไม่เหมือนเดิมแล้วเนาะ ดูแปลกๆวิ่งแบบช้าเลย
เฮ้ย
บอลเนี่ยตรงตัวของมามาดัช
เอ้าทำไมโดนตัว
อะไรนะ
วิลลี่โดน
นะ
มามาดัสวิลลี่
หน้าขามามาดัชวิลลี่แล้วก็เข้าไปตุงตะข่ายครับ
เฮ้ย
นี่เอ๊ะ
แล้วก็เป็นจังหวะที่ขึ้นโหม่งแย่งบอลกันสามคนเนี่ยครับดูตรงนี้อีกครั้งครับ
อย่าถอยมานะครับแล้ว
ดูดูอีกทีกี่ดูอีกที
ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลยโอ้ตายแล้ว
อุ้ย โอ้ ตายแล้วโดนกันเอง
ต่อฟันได
ใช่ครับ
เต็มๆนะครับ
มาดิเฮ้ย
เจ๊เจ๊มึงดูสกอร์
เข้าไปที่ศีรษะของแม็กลิสเตอร์
ดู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 สกอร์
มาช้าไม่ทันช็อตเด็ดอ่ะ
อืม
เลิกเลิก
ก็ ข่าวดีนิดนึงก็คือกลับมาเล่นต่อได้นะครับ
มาดิมาดิเออ
เฮ้ยสงสารเพื่อน
ขี่เข้ามา
โอสไลเปิด
ว่ะ
เห็นเพื่อนกูไหม
ไปให้กับแบรดลีย์
ไอ้ขี่ไอ้ขี่หายไปไหนวะ
เมสันเมาท์เอาบอลดึงเสื้อ
ไอ้เสื้อเทาๆอ่ะ
ไอ้ขี่หายไปไหนวะ
ครับขวา
ไม่รู้
เฮ้ยครึ่งแก้ว
เออ
ไม่เห็นเลย
เออ
มึง
เงียบไปเลยกูไอ้ที่หายไปไหนวะ
มาวะเนี่ย
ถ้าตามตำแหน่งปกติสโบสไลจะยืนสูงกว่าแม็กลิสเตอร์ซาร่า
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เปิดมาจังหวะนี้ให้เมสันเมาท์
นี่นี่ตรงนี้
เป็นจังหวะไว้ได้ดีครับบรูโน่และเปิดให้กับอามัดเดีย
ไป ไป
ไอ้ตอนซ้อมนี่จับบอลยังไง
โล อามัดพาบอลจี้เข้าไปและเปิด
ยังไง
อืม
ไปให้กับดาโล
โอ้โหไม่จ่ายให้ดาโล่เลย
เนี่ย
เฮ้ย
โอ้โห
หนักกว่าซาร่าอีกตอนนี้
ไอ้เหี้ย
แบรดลีย์เอาลูกไปเล่นต่อ
กูไม่ถึงสารากูไปถึงดาวโลก
เออ
เออ
ลูกทุ่มของ Liverpool ครับเมสันเมาท์เป็นกาโปเปิดลูกนี้ฟ้องจะเอาแฮนด์บอลแต่ให้กับอามัด
บอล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 
อามัดบอกว่าไม่โดนแข นะครับ
มือเก็บมือเว้ย
โอลิเวอร์ก็ไม่ให้เป็นจุดโทษนะครับ
นอนกอดนอนน้อยนานเหลือเกิน ทำไมเสียงเบาจัง
VR จะมีการเช็คหรือเปล่านะครับ นี่ครับแต่ว่า
โอ้ย
อืมตัวอยู่กับตัวอยู่กับตัว
แขนก็ยังถือว่าแนบลำตัวอยู่นะครับก็
ตัว
ไม่ได้กลางไม่ได้กลาง
ผ่านไปแล้วครับ
อืม ไม่มีอะไร หันหลังให้ด้วย ไม่รู้ว่าบอลเข้า
อามัดคืนกลับไปให้กับเดลิ
โดนแขนหรือเปล่า
ผู้สวนเร็วเลยครับซาร่าเปิดมาบอลผ่านอามัด
ลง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 
ไอ้เหี้ยเอ้ย
และจังหวะนี้โอกาสทองครับยิงทะลุเสาครับโอ้โห
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยหืม
อุ้ย
โคดี้กาโปครับโอกาสทองของ
ใครวะน่ะกาโป
กระปูดิ
Liverpool นะครับ ยิงลูกนี้จาก
ดวงดวงไม่ดีแล้วว่ะ
ยิงดีดิ
โค้งให้มือลาเมน
ดวงไม่มาแล้วล่ะ
บอลเนี่ยผ่านไปแล้วก็จริง
ไม่ได้เลย
หลังเป็น
แต่ไปชนเสาครับ
มาแล้ว
ผ่าน 20 นาทีครับ
โอ้ยเหี้ย
โอกาสใกล้เคียงที่สุดของ
มันว่ะเอ้ยมันว่ะ
Liverpool ที่จะตีเสมอ แต่ยังไม่
แดงเดือด
มันต่อมาง่ายอย่างวะ
สำเร็จครับ เข้าซ้ายไหลมา
ยิง ยิง
ยิงลูกนี้
เฮ้ ยเหี้ยเนี่ยโอ้
โธ
ทำได้ไม่ดีพอนะครับ
่
จับ
จบเลยอ่ะนี่จบเลย
ลูกไม่เข้ากรอบเลย
ลูกโทษเลยนะลูกเนี้ยโอ้โห
เอ้ ย
อีกหนึ่งแอสซิสต์นะครับ
มึงยิงไปไหนอีกแล้วเนี่ยบูโน่
อันตรายจริงครับแล้วก็บอลวาง
ไม่เอาเจ็บหูจากเขา
ข้ามข้างขวา
ต้องไปเก็บที่ดาว
บ้างวะ
มาบอลให้นะครับ
อังคารเนี่ยลูกเนี้ย
โอ้โหโลกมันไม่ใช่โลกไงนะเนี่ย
เล็งจังหวะแล้วก็รอจนบรูโน่แฟร์นันด์วิ่งเข้ามา
นิดเดียวนิดเดียวจริง
โอ้โห
เนี่ยเข้าในนะครับแต่ยิงลูกนี้
เข้าประตู เฉียด
พอมา
ไม่เข้า
อะไรวะน่ะ
พอมาดัตวิลลี่คือขาตายไปแล้วนะ
ต้องตัดกลับมาอีกทีดูบอล
เนี่ยบูโน่มันเป็นอย่างเงี้ย
กลับมาทางฝั่งยูไนเต็ดนะครับ
ไอ้ลูกที่แบบจะให้ให้ขาดก็ไม่ขาดก็อย่างเงี้ยเพราะมันเนี่ย
ซาร่า ก็คงจะเก็บบอลไม่อยู่ครับเดี๋ยวดูกัน
โอ้โห
เฉียด
อีกครั้งว่า
อะไรวะ
เสาเลยเนี่ย
บอลเนี่ย
บอกนะจุดโทษไอ้ยจุดโทษก็เป็นจุดเปลี่ยนนะ
เฉี่ยวเสานิดนึงหรือเปล่าด้วยนะครับดูครับ
อ๋ออ๋อ
น่ะเฉียดโดนเสา
โอ้โห
แก
เฉียดโดนเสา
ยังได้แล้วเนี่ย
นอกครับ
ไม่แปลกไม่แปลก
อ่าก็ถือว่าเก๋า
เซนเตอร์สองตัว
อะไรวะเนี่ยโอ้
นะครับเก๋าของการ
มุมไกลอยู่เราจะยิง
เก๋าของบรูโน่แฟร์นันด์เนี่ย
ความต่างเลยเป็นอย่างเงี้ยพอยิงไม่ได้โดนเขาอีก
เสาแรก แต่ไม่เข้ากรอบเฉย
คุณย่าเปิดไปลูกนี้
บล็อก เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเออโถอะไรครับเนี่ย
เฮ้ยเมาส์เมาส์
เซฟบอลแล้วลูกมันไม่ติดมือนะครับ โอ้โห
โอ้ยนึกว่าจะเดบิ
เกือบโดนอีกครั้งนะครับ
เอ
วต์แล้ว
ยังดีที่บอล้ข้ามคานออกไป
ยเดวิลเกมนี้นะ
เอสัน
โอ้
อะไร
เมานะครับ
ตายแล
วะเนี่ย
ข้ามขาที่
้ว
มันจะดีดทำไมเนี่ย
จังหวะนี้ครับ เอมโบโมเล่นกับคุณย่าสวยมากนะครับ
ทะลุช่องไปได้สวยมากครับ
โกโก
เหี้ย
กาโปไม่ออกมาล่ะ
อีซักโอกาสทองอีซักยิงไม่ได้ครับโอ้โห
โอ้ ยโกเซฟว่ะ
ติดเซฟที่เท้า
ทำหน้า
เอ้า ทำหน้าเหรอ
เอาแล้วลูกนี้
ติดเฮ้ย
เฮ้ย อะไรวะ
ทำหน้าทำหน้าทำหน้า
ดีครับจุด
เฮ้ย
ไม่
อะไรโ
สวยนะครับ
โอ้โหเหนียว
ถ
แต่
อ่ะ
ไม่ยิงสองรอบเลยนะ
ว่าคนนี้
เออ
จริง ดีใจยังไม่เข้าอ่ะอะไร
แล้วมันไม่จังหวะนี้ครับที่โกนาเต้นะครับ
มันไม่จ่ายทะลุง่ายเองลูกทออีกแล้ว
กูให้มึงยิงอีกสิบลูก
จ่าย
ลูกทอไม่ทันโอ้โห
ดูแล้วก็ไม่น่าล้ำนะครับ
ไม่น่าล้ำนะ
ๆอ๋อ
อ๋อลูกนี้ลูกนี้เนี่ย
ออกไปแล้ว
เฮ้ยน้องของตัวเอง
แล้วก็บอลออกหลัง
ออกหลังไปแล้วครับ
ออกหลังออกหลังออกออกออก
ใช่ครับ
บรูโน่เปิดเข้าไปเอ้า
เฮ้ย
แล่สกัดบอลผิดเหลี่ยมนะครับ
คุยแล้วก็บุ่นวันนี้เหี้ย
ทางด้านโคดิกาโป
เข้าเกือบเข้า
เข้าไปเนี่ย
ลูก ข้ามคานออกไปครับเป็นลูก
นี่
มง
เตะ
ถ้าเข้าจะสี่ห้าลูกแล้วเนี่ย
ดีว่ะมง
เจ้าตัวก็ใจหาย
มงดีนะ
สี่ห้า
มากนะครับ
อย่างเงี้ย
ศูนย์แล้วเนี่ย
สกัดได้ช้านะครับ
จริง
นี่ครับ
โอ้ยสกัดดีว่ะ
อือ
บอล
เกือบ
หือ
เฉียดกับข้ามคานออกไปครับ
เข้าอ่ะ
แพ้มาในเกม Premierleague สองนัดติดกัน รวมในแชมเปี้ยนส์ลีกก็คือ 3 นัดรวดแล้วนะครับ Liverpool
แพ้อะไรขนาดนั้น
คาเซมิโร่ เจอมา
นันนี้ก็สี่เนาะ
ทางด้านอีซักจะคุมมาทางซ้ายแต่คาเซมิโร่ก็ยังสกัดได้
รับรอดีกว่าสี่รอเลย
เอโบโม
อะไรจะดมเหรอ
เออ ขาเบี้ยเองนะเนี่ยลูกเนี้ย
นิดเดียวเอง
โอ
โอ้ยตาย้แล้ว
ต่อเร็วเลยครับ
ให้กูหน่อย
เออเออ
เฮ้ย ไปเลย
อย่างนี้เดี๋ยวว่า
เออเออเออ
ดีมีคน
คุณย่าแย่งเอาบอลได้แต่
โอ้ยยังสุดยอด
บอลออกแล้วครับ Liverpool ไม่ได้ขึ้นเพราะว่าผู้ตัดสินเป่าหมดครึ่งแรก
บ่นอะไร
แมนยูไนเต็ดบุกนำ Liverpool หนึ่งศูนย์ครับ
จากตัวนี้นะครับไบยันเอโบโมนะครับตั้งแต่
ถอดเสื้อลอยป่ะ ถอดเสื้อลอยป่ะ
2 นาทีแรก
ถอดเสื้อลอยก่อนมั้ง
ครับในขณะที่หลังจากนั้นเนี่ยกักโปยิงชนเสาบรูโน่ยิงชนเสาและบรูโน่สกัดชนเสาเกือบเข้าประตูตัวเองนะครับ
ในยุคของอโมริมยังไม่เคยชนะเกม Premierleague สองนัดติดต่อกันนะครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าครึ่งหลังอะลงมาแล้วรักษาสกอร์นี้ไม่ได้เป็นอย่างน้อยจะ
โอ้ยเสียลมณ์อ่ะ
ย้ำจริง
ทำได้สำเร็จส่วน Liverpool นะครับ
เออ
ไม่เคยแพ้ 4 นัดติดต่อกันมาตั้งแต่ปี
ๆเออ
1987 นะครับ
ไอ้มีมันจะฟูกว่าเนี่ย
38 ปีมาแล้ว
เอ้ยไม่ค่อยมีเสียงเนาะเป็นไรเพื่อนไม่สบายเหรอ
เอโบโมนะครับ
เจ็บคอ
เราเจ็บคอ
ก็เป็นประตูที่ 2 ของเขาให้กับแมนเต็ดใน Premierleague ฤดูกาลนี้ เริ่มเกมในครึ่งหลังครับ
มึงเจ้าของสโมสร
เวอร์ชิลฟานไดวางยาวขึ้นมาลุคชอมง
เอา
เมา
เอาเอาเอา
เอาบัง
เอาทุบดิ
ข่าวก่อนเลย
ไว้โดยคอนเนอร์แบรด
เฮ้ย
เยี่ยเมาส์หมดเลย
อะไรวะ
กักโป
อะไรอะไร
จ่ายมา
พี่เปิดพี่เปิด
ราเฟนแบร์
ว่าเหรอครับนี่
โคนาเต้
เฮ้ยกูเปิดให้
ให้มาที่ซาร่า
เฮ้ย
เอาเลยผมตาม
ซาร่าจ่ายไปแล้วแทง
ผมตามผ่านมานานแล้วเนี่ย
แล้ว เตะแป๊กเองครับ ก็เลยไม่ได้อะไร
แต่คงก็ไม่ได้นะครับเป็นเตะจากประตูของแมนยูไนเต็ดนะครับ
เอากูเปิด
เออโอ้
โอ้
ยยังงงเหี้ยเนี่ยโอ
ย
คอร์ติสโจน้ให้
ย
บูโน่พลาดได้ไงวะลูกนี้
มันก็นึกว่าจะปล่อยให้เขายิง มันนึกว่าจะมีตัวไงมันก็ปล่อย
เวียสได้บอลจ่ายไปเอกิ
เขาหลงแล้วนะ
ไม่
ติเก
โอ้
เราก็หลง
เอกิติเก
ไม่วิ่งเข้าไปหาบอลวะ
ลากที่เข้าไป
อ๋อ ต่อต่อต่อ
ไอ้บังไว้
แล้วก็แต่งเข้ายิง
โอ้
เฮ้ย
ให้ดาวโลกปล่อยเขายิงตลอดเลยว่ะฝั่งนั้นน่ะ
ไม่ กรอบอีกครับเอกิติเกยังปรับเรดาร์ไม่ได้นะครับ
บ่อยบ่อยไปแล้ว
ยิงสอง
ไม่
นะ
ครั้งนะครับ
บังไม่เบิกเลย
บ่อยไปแล้วนะ
ออกนอกกรอบ
บ่อยเขายิงไม่เข้าอีกโอกาสเหี้ยเฮ้ย
แต่ว่าเขาก็หาจัง
แต่เมื่อวาน
เจะใส่เสื้อแมนยูนี่
ใช่
แล้วก็
ใส่เสื้อแมนยูเลย
เฉือนชนะฟูแล่มได้หนึ่งศูนย์
เออถอดเลยถอดเลยถอดเลยเออถอดเลยถอดรอเลยเออถอดรอเลย
บอล
เอาแช็คมา
ไปฟันได้ถึงก่อน
ตีไปแช็คมาเผา
มันจะเป็นเหี้ยแล้ว
เอโบโม
เผาเสื้อ
โบสไลเกี่ยวบอลลง
กักโปนี้กักโปนี้จังหวะเยอะมากเลยนะ
โดนเชสโก
อืมแต่ไม่ยิงสองสองทีนะ
กลัวมันจะเอาจนได้เลยแหละ
อืม
เวียสเอาลูกไปได้แล้วตัดสินใจยิง
หน้ารับหน้ารับหน้ารับหน้า
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ต้องอะไรวะ
รับหน้ารับหน้ารับหน้า
สุดท้ายนะครับ
รับหน้ารับหน้า
Liverpool ตีเสมอได้เป็นหนึ่งประตู
จะชัดดิจะชัดดิ
โอ้ยเอ้ยโดนจนได้
ต่อหนึ่งแล้ว
ไอ้
หลังจากพยายามอยู่นานนะครับตีเสมอแล้วครับ Liverpool หนึ่งประตู
จนได้ไหมนะ
บอกอยู่เอาจนได้เห็นไหมน่ะ
ต่อหนึ่ง
เป็นการจ่ายยัดเข้ามาครับ
อืม
แม่ตัด
ก็บอก
ของเกียร์ซ่าแล้วก็
จริง
ไม่ผมก็บอกอยู่ว่า
เป็นกักโปนะครับชาร์จเข้าไป
ล้ำหน้าล้ำหน้าล้ำหน้า
มันมันจะเอาจนได้เหรอกักโปอ่ะ
ล้ำหน้าล้ำหน้า
อื้อหือโคเดนเบียสไหลไปให้กับเกียร์ซ่า
ๆเฮ้ย
ล้ำหน้า
ว้ายไม่เราว่าโดนกูขายาว
โอ้โหดอกูเหี้ยเอ้ย
มุมนี้ว่าไม่ล้ำแน่นอนนะครับ
ไอ้ดอกกูไอ้เหี้ยเอ้ย
เพราะว่าเท้าซ้าย
เฮ้ยแต่ไม่แปลกมันต้องสกัดอย่างนั้นอยู่แล้ว
เท้าขวาของดอกูเนี่ยเหยียดไปนะครับทำให้เขาต่ำยืนอยู่ต่ำกว่าทางด้านโคดี้กักโปนะครับนี่ครับเท้าขวาที่เหยียดออกมานะครับ แล้วก็ชาร์จเข้าไปโดยโคดี้กักโปนะครับ
ไหนจะบอกไว้ได้
พูดพูดไม่ได้ขาดคำ
เศษหนึ่งทด
โดน
เลย
เวลาอีก
แน่เลยไอ้
ว่า
นี่
เหี้ย
ตอนนี้แมนยูไนเต็ด
กัปโปไม่มาเอาจนได้อะ
จะต้องเจอกับความกดดันมากกว่าแล้วครับ
โค้ชซาขาวอีก ไอตัวนี้มันตัวนำโชค Liverpool จริงนะ
คุณย่าได้บอลไปแล้ว
โอ้
โอ้
ยจังหวะแรกไม่
ย
สไล
ยิงวะ
ยังสกัดไว้ได้แล้วผู้ตัดสินจะว่ายังไงครับ
เอ้ย
ดึง
แม่งดึง
ไม่
น่าจะเป็นเตะ
เลยเหรอเนี่ย
โอ้โ
มุมนะครับ
ซึ่งมันทำดีที่สุดแล้วนะ
หเอาเสื้อไปเลยไหมอย่างงี้
ลูกโทษลูกโทษลูกโทษ
เอโบโมยิง
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
กระดอนมา
เฮ้ย
แม่งเฮ้ยมุม
แหมมุมกล้อง
บูโน่
กล้อง
มันไม่ใช่เลย
สองสอง
เฮ้ย เอ้า
เฮ้ย
แม็กไว
ไปมา
แม็กไวแล้ว
บรูโน่
เข้าของแฮร์รี่แม็กควาย
ว่าแล้วแม็กไวไอ้ฮีโร่
เสาไกลครับ
สร้างไม่ไหวครับผม
ฮีโร่ตลอดไอ้เหี้ยพวกนี้นะเข้าที่ไหน
ดูนะครับ
มุมกล้องนึกว่าเข้าไปแล้ว
เออ
เข้าไปครับ และนี่ครับ
โคกอื้อหื
แฮร์รี่แม็กควาย
อ
มุมมุมเดียวกันมุมเดียวกัน
บอลข้ามโกนาเต้ครับแต่ยิง
เอ้าหูย
เบโมเปิด
ไก่ไก่
เจ๊ไก่แล้ว
โค้งเข้า
เฮ้ย
มาเทียสเดลิกมงแต่โคกดไม่ลงเหมือนกับใช้ศีรษะด้านหลังมงนะครับ ออกนอกกรอบไป
คราวนี้เรียกไปที่มาได้เดลิกนะครับ
สามหนึ่งที่ฝั่งนี้อะ
ที่ 87ครับ
ขออีกรอบ
เออกูรู้แล้ว
ถ้าบ้าน
ไม่ใช่คาบ้านคาเล้า
เพราะว่าที่ Liverpool แพ้มาสามนัดติดแต่
คาเล้า
ได้กดอีกรอบเดียวน่าจะจบแล้วล่ะ
สองนัดใน Premierleague สองนัดในกัปโป
เสร็จเออ
เออ
บอลห่างตัวนิดหนึ่ง
เออมันตรงนี้ดิวะ
เฮ้ย
ดาวโลก็ถึงเลยครับสกัดทิ้งออกไป
กูรู้แล้ว
คุก
เกียร์ซ่าเป็นคนผู้พ่วงตอนนี้
เออ
เออ
แมนเต็ดหวดสกัดอย่างเดียวครับ
ครับ
ในเขตโทษของตัวเอง
โอ้ย
นาทีเดียวป่ะ
ลงไปรับกันหมดครับ
เอาหน่อย
เยสให้เกียร์ซ่า
ขาบ้านขาบ้าน
เอาบ้าครับ
เกียร์ซ่า
มา
ผม
เปิดต่อให้เยสได้ดีครับตวัดมาแล้วลูกนี้หลอกมาโอ้โหยังตวัดไปได้
ครับขาเล้าขาเล้าขาเล้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเออ
เอาไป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 
เปล่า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 
เอาไป
เอาบอลลงได้คุณย่าไปเองแต่เจออ้าว
คุณย่าไม่แข็งว่ะเฮีย เอ้าเสร็จโอ้โหย
เอา
เคอร์ติสโจนดูไปเป็นห่วง
คอนเทนต์คอนเทนต์
เพื่อนทางฝั่งเขา
แต่เอาไม่ไม่
ก็ก็เหมือนเป็นเทคนิคนะครับ
หมดเวลาเป่าจานเป่า
พยายามจะถ่วงเวลา
เบาดิจ้าเบาเบาแล้วนะโอ้โ
เตะปุ๊บหมดเวลาเลยเป๋าเป๋าเป๋า
เทคนิคนะครับจะรีบเล่น
หให้พวก
เป๋าเสื้อ
เท่านั้น
งูถ่ายร่วมกัน
ไอ้แท็ก
เอาละครับ
เอ้ย
Liverpool โยนไปโดยโซบสไลเกียซ่ามง
เฮ้ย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 โก้โก้โก้
ยัง ที บ๊อบบี้เบนูก็เตะทิ้ง
มาไปไปไป
นั่งนั่งนั่งตรงกลางนั่งตรงกลางนั่งตรงกลาง
ยูไนเต็ดบุกมาชนะ Liverpool ที่แอนฟิลด์สอง
นั่งตรงกลาง
เออ
ประตูต่อหนึ่งครับ
แต่ยันเดโมโมนะครับทำประตูให้แมนเต็ดขึ้นนำก่อนที่
อะไรอยู่ไหนมายัง
2 นะครับ Liverpool มาตีเสมอได้จากโคดี้กักโปนาที
หนึ่ง
78 ก่อนที่แฮร์รี่แม็กควายนะครับจะเป็นฮีโร่ครับมงประตูชัยให้แมนยูบุกมาชนะ
สองสาม
2-1 นาทีที่ 84 นะครับ แล้วก็ส่งแมนยูขึ้นไปอยู่อันดับที่
โอ้โห
9 นะครับ มี 13 คะแนน Liverpool
โอ้ตาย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 
เหมือนเดิมครับ
ตายอย่างนี้ตาย
มี 15 คะแนนตามหลังจากฝูงก็คืออาร์เซนอลอยู่
เชี่ยสงสารเพื่อนว่ะ
4 คะแนน
เฮ้ยขาเล้าขาเล้า
Liverpool แพ้ 4 นัดติดกันในทุกรายการ 3 นัดรวดใน Premierleague เหลือเชื่อจริงๆครับส่วนแมนเต็ด
เอาโอ้ลูกหมูลูกหมู ไอ้ตีมา
ชนะ 2 นัดติดต่อกันเป็นครั้งแรกในยุคของรูเบนอโมริม Liverpool 1แมนเต็ด2
Glory, glory, Man United, and the Reds go marching on.